สวัสดีค่ะกาฟิลพารวยนะคะ อยู่กับ Parisclub888 นะคะ วันนี้นะคะกาฟิลก็มีกิจกรรมของปารีสนะคะ มาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะคะ ที่มีแบบว่ายอดฝากเล่นกันอยู่แล้วนะคะ ก่อนจะไปฟังนะคะว่าเป็นกิจกรรมอะไรนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากกาฟิลอีกนะคะ มากันเลยค่ะ เป็นกิจกรรมนะคะ 12.12 นะคะ ลุ้นกล่องของขวัญปีใหม่นะคะ ของปารีสนะคะ บินตรงไปเลยค่ะที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ เมืองปารีสนะคะ ร่วมลุ้นกันง่าย ๆนะคะสำหรับสมาชิกนะคะที่มียอดฝากเล่นกันอยู่แล้วนะอย่าลืมนะคะ ใช้สิทธิ์ตัวเองนะคะ ใช้สิทธิ์ตัวเองนะรักษาสิทธิ์ไว้นะคะเผื่อเราจะเป็นหนึ่งในนั้นนะเป็นผู้โชคดีนะคะ กติกาง่าย ๆนะคะ ในการเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ก็คือว่ายอดฝาก 2,023 บาทขึ้นไปนะคะ แบบรับโปรโมชั่นนะคะ เราสามารถมีสิทธิ์เปิดกล่องได้เลยนะคะ เป็นการรางวัลใหญ่นะคะ ก็คือเป็นการลุ้นเที่ยวบินตรงนะคะ ไปประเทศที่ฝรั่งเศสนะคะ เมืองปารีสนะคะ ของรางวัลก็จะมีตามนี้เลยนะคะ มีทองคำด้วยนะคะ แล้วก็มี iPad นะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่เป็น แฟนบอลฝรั่งเศสนะมีเสื้อด้วยนะคะ มีเสื้อของแฟนบอลฝรั่งเศสด้วยนะคะ ตั๋วเครื่องบินนะคะจะเป็น 2 ที่นั่งนะคะ 1 รางวัลนะคะ เป็นที่พักแบบว่า 4 ดาว 5 วัน 4 คืนกันเลยทีเดียวนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่ฝากเล่นอยู่แล้วนะคะ รักษาสิทธิ์ตัวเองนะคะฝากยอดฝาก 2,023 บาทขึ้นไปนะคะ มีสิทธิ์เปิดกล่องนะคะ แล้วก็เงื่อนไขนะคะ ก็จะเป็นเฉพาะสมาชิกเก่าเท่านั้นนะคะ แล้วก็รางวัลนี้มีจำนวนจำกัดนะคะ อย่าลืมนะคะ รางวัลอาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ ที่เป็นผู้โชคดีนะคะ ฝากกันด้วยนะคะอ่ะไปดูกันเลยค่ะว่าการเปิดกล่องเปิดยังไงนะคะ ไปตามนี้เลยค่ะ กล่องหรรษานะคะ ถ้าเรามียอดฝากตามเข้าเงื่อนไขนะคะ เราสามารถเข้าไปเปิดกล่องได้เลยนะคะ พอเปิดเข้ามาแล้วนะคะ จะเป็นรูปของขวัญแบบนี้นะคะ ให้เราจิ้ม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 คลิกคลิกคลิกไปเลยนะคะ จิ้มครั้งเดียวพอค่ะ คลิกครั้งเดียวพอนะคะ ไม่ต้องหลายคลิกไม่ต้องหลายจิ้มนะคะ เนี่ยค่ะ ของรางวัลเขาก็จะเปิดมาให้อัตโนมัติเลยนะคะ ว่าเราจะได้อะไรนะคะ อย่าลืมนะคะ ย้ำกันอีกทีนะคะ เพราะว่าโหปารีสเดือนนี้นะคะ ส่งท้ายปีนะคะเขาแบบ จัดเต็มรางวัลให้มากเลยนะคะ แบบโอ้โห สุดยอดอะ คือต้องฝากเล่นแล้วนะ <laughs> ไม่ฝากไม่ได้แล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะกาฟิลก็มาแนะนำโปร 12.12 เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะ รักษาสิทธิ์ตัวเองด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย